1. ชื่อสถาบันทางการเมือง รัฐสภาสาธารณรัฐสิงคโปร์ รัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการเป็นภาษาอังกฤษ Singapore Parliament เป็นระบบรัฐสภาเดี่ยวตามระบบรัฐสภาของประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคม และได้รับการรับรองให้เป็นสมาชิกสหภาพรัฐสภาระหว่างประเทศในปีพุทธศักราช 2510 2. อธิบายที่มาของสถาบันทางการเมืองนั้น ที่มาของสมาชิกรัฐสภา สมาชิกรัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ตามบัญญัติรัฐธรรมนูญแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ 1. สมาชิกรัฐสภาแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยกฎหมายกำหนดให้แบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 2 ระบบได้แก่ เลือกตั้งแบบเขตเดียว เบอร์เดียว จำนวน 12 คน และการเลือกตั้งสมาชิกสภาเขตใหญ่ยกพรรคจำนวน 75 ใน 15 เขตเลือกตั้ง 2. สมาชิกรัฐสภาแบบแต่งตั้ง วงเล็บไม่ใช่เขตเลือกตั้ง มีจำนวนไม่เกิน 9 คน มีวาระการดำรงตำแหน่งเท่าอายุของสภาคือ 5 ปี โดยรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้สมาชิกที่เป็นตัวแทนของอดีตพรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือพรรคการเมืองที่ไม่ได้เข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งได้คะแนนเสียงในเขตที่ลงสมัครไม่น้อยกว่าร้อยละ 15 ของคะแนนเสียง ทั้งหมดมีสิทธิได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกรัฐสภาทั้งนี้ เกณฑ์ขั้นต่ำตามสัดส่วนที่ระบุไว้ในประเภทนี้คือ 3 คน กรณีจำนวนผู้สมัครจากพรรคฝ่ายค้านได้รับคะแนนเสียงตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดคือร้อยละ 15 การเลือกตั้งทั่วไปมีจำนวนไม่ถึง 3 คน ให้พิจารณาผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงสูงสุดในกลุ่มผู้สมัคร ที่ภาพที่นั่งตามลำดับคะแนนเสียง เพื่อให้ครบจำนวนขั้นต่ำตามที่กฎหมายระบุไว้ 3. สมาชิกรัฐสภาโดยการแต่งตั้งจากประธานาธิบดี มีจำนวนไม่เกิน 9 คน มีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี ซึ่งรัฐธรรมนูญได้เปิดกว้างให้ประธานาธิบดีมีอำนาจในการให้ความเห็นชอบแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาภายในระยะเวลา 6 เดือน หลังจากการประชุมรัฐสภานัดแรกสิ้นสุดลงโดยมีคณะกรรมการสรรหาชุดพิเศษ ซึ่งมีประธานรัฐสภาเป็นประธานทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองและรายชื่อผู้สมัครที่เสนอโดยคณะกรรมการจากหน่วยงานหรือองค์กรภาครัฐ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนอาทิ ไม่สังกัดพรรคการเมือง เป็นผู้บำเพ็ญตนเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสาขาวิชาต่างๆ เช่น ศิลปวัฒนธรรม และเศรษฐกิจ เป็นต้น
3. อธิบายโครงสร้างหน้าที่ของสถาบันทางการเมืองนั้นๆ โครงสร้างระบบรัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ประธานรัฐสภา รองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่ง รองประธานรัฐสภาคนที่สอง เลขาธิการรัฐสภา ผู้ประสานงานพรรค สมาชิกรัฐสภา สมาชิกรัฐสภาแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง สมาชิกรัฐสภาแบบแต่งตั้งไม่ใช่เขตเลือกตั้ง สมาชิกรัฐสภาโดยการแต่งตั้งจากประธานาธิบดี ระบบรัฐสภา รัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นระบบรัฐสภาเดี่ยว อายุของสภา อายุของสภาสาธารณรัฐสิงคโปร์กำหนดคราวละ 5 ปี 4. คุณลักษณะของความเป็นสถาบัน 1. สถาบันจะต้องมีความสามารถในการปรับตัว 1.1 พิจารณาจากอายุขององค์การโดยรัฐสภาสิงคโปร์เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2508 รวมอายุ 58 ปี นับตั้งแต่วันก่อตั้ง 1.2 พิจารณาจากรุ่นของผู้นำในองค์การโดยรัฐสภาสิงคโปร์นั้น การเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภามีความหมายควบคุมถึงการเลือกตั้งทั่วไปและการเลือกตั้งซ่อม ซึ่งอายุของสภามีวาระคราวละ 5 ปี หรืออาจจะมีการยุบสภาก่อนหมดวาระ ทั้งนี้รัฐธรรมนูญกำหนดให้การเลือกตั้งทั่วไปย่อมกระทำได้โดยคำสั่งของประธานาธิบดี 1.3 พิจารณาจากการทำหน้าที่ขององค์การ โดยหน้าที่ของรัฐสภาสิงคโปร์นั้นมีหน้าที่ในการตรากฎหมาย การกำกับการใช้งบประมาณแผ่นดิน และการกำกับดูแลรัฐบาลผ่านการเลือกตั้งกระทู้ถาม โดยจะเปิดประชุมสภาสมัยแรกคือทันทีหลังจากการเลือกตั้งทั่วไป และจะปิดประชุมเมื่อหมดสมัยประชุม 2. สถาบันต้องมีความสลับซับซ้อน โครงสร้างของรัฐสภาสิงคโปร์นั้นเป็นสภาเดียวและประกอบด้วยสมาชิกรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้ง รวมทั้งสมาชิกรัฐสภาแบบแต่งตั้งที่ไม่สังเกตการเลือกตั้งและสมาชิกรัฐสภาโดยการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีซึ่งมาจากการแต่งตั้งประกอบด้วยสมาชิกรัฐสภาจำนวน 93 คน กับอีก 2 คนจากแบบไม่สังกัดเขตเลือกตั้งและอีก 9 คนจากการแต่งตั้งโดยประธานาธิบดี 3. สถาบันจะต้องมีความเป็นอิสระของตนเอง รัฐสภาสิงคโปร์นั้นมีความเป็นอิสระของตนเอง ไม่ได้อยู่ภายใต้ของทหาร มีอำนาจในการตัดสินใจเอง สามารถกฎหมายขึ้นมาตามมติในรัฐสภา 4. สถาบันนั้นจะต้องมีความเป็นปึกแผ่น รัฐสภาสิงคโปร์นั้นมีความเป็นปึกแผ่นเดียวกัน ไม่มีการแทรกแซงจากศาลหรือจากทหาร ถึงจะมีไม่กี่พรรคการเมือง ถึงแม้จะมีพรรคการเมืองพรรคเดิมที่ชนะการเลือกตั้งบ่อยครั้ง ก็ไม่เคยเกิดปัญหาหรือเกิดการรัฐประหาร